สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้นึงสิมาเฮ็ดเมนูอ่าคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ มี ตำแจ่วปลาร้าเนาะจ้ะ อันนี้มีปลาร้าสับเนาะจ้ะ แล้วก็ กระเทียมนึงตำไว้แล้วแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่นึงหั่นไว้แล้วนะจ๊ะ ใส่นี่ล่ะใส่ซ้ำแป้งนี่ล่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเนาะจ้ะ ผงนัว พริกป่น น้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่ นี่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ตำพร้อมกันรส ตำกระเทียมไว้แล้ว เดี๋ยว อ๋อ มึงสิตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้มันละเอียดก่อนนะจ๊ะ เอาไว้กินโดนนะจ๊ะ เวลาไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็ตำไปกินจั่งซี้ แจ่วแนวมันแซ่บเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนึงสิตำมันละเอียดก่อนนะ นึงสิใส่ปลาร้าสับเข้าลงไปเลยเนาะจ้ะ สิพยายามบ่เอาน้ำมันลงไป ใครบ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ นี่สิเฮ็ดแบบ ดิบๆนั่นจ้ะบ่อันนั่น ไผได้สุกก็เฮ็ดแล้วก็ไปคั่วไปผัด ก็สิเป็นแจ่วปลาร้าสุก ตำให้เพิ่นเข้ากันละเอียดก่อน นึงสิใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะจ๊ะ รสดีอิหยังสิก็ได้ มันก็สิใส่ผงนัว ไผมักน้อยมักหลายก็ตามใจชอบเลยเด้อจ้ะเครื่องปรุงก็ได้ ตำก่อนตำก่อน มันก็สิใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะจะครึ่งช้อน
Finish. Almost finished.
โอเค thank you Biden.
I don't pay for that.
นึงก็สิใส่มะขามเปียกลงไปน้ำเนาะจ้ะจักหน่อย ก่อนหน่อยๆเนี่ย อันใดไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เลยจ้ะ บาดนี้นึงสิใส่พริกผงลงไปเลยเด้อจ้ะ จนสิเบิดปุก ตำแห้งบ่ได้เด้อบัดนี้พี่น้อง สิบ่ทั่ว ลงไปเบิดเลย มันปุกหน่อยๆเองเนาะ จัดน้ำปลาลงไปยังหน่อยพี่น้อง หน่อยเดียว เยอะๆ หยวกต่อ เห็ดแห้งบ่ได้พี่น้อง แจ่วปลาร้าสูตรอีสานย้ายถิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะแซ่บๆเลยจ้ะ บัดนี้ตักใส่ถ้วยใส่หยังไว้เลยบาดนี้ นึงก็ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นึงได้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า